ถ่ายแล้ว หนาวจ้าหนาว <laughs> มาชมไฟอันคริสต์มาสนะจ้า ไฟคริสต์มาสนะ เออ แต่ว่า <laughs> หนาวหนาวคนเมืองไทยหนาวบ่เนาะคนทางนี้หนาวจ้า ว้าวได้ไหมล่ะ
หิมะตกอยู่ทางนี้หนาวถึงคนทางนั้น <laughs> ส่งใจ
<laughs> หนาวหนาวมีถุงมือข้างเดียวข้างนึงเอาไว้ในที่
แต่ว่าหนูว่าบ่หนาวเดี๋ยวมันแบบ
บ่หนาวดอกแต่ว่าหนาวสิบ่หนาวดอก
อบอุ่นอยู่เฮาใส่เสื้อแจ็คเก็ตเสื้อโค้ทตัวใหญ่ๆให้ความอบอุ่น
แม่นอยู่เพิ่งลงจากรถไฟเด้
จ้า
สวัสดีค่ะใช่ไหม
วันนี้มาเที่ยวอัลมาร์ก แต่ว่าวันอาทิตย์มื้อนี้หยุด ก็เลยมา
ฟ้าโตขึ้นสวยเลยน้องละ
สวยงามที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าจัดเตรียมเนาะดู
เออ
หิมะสวยงาม้
โอ สวยสวย
หมุนให้พร้อม
คุณน่ะ
ดูดูเนาะ
แสงไฟแสงไฟ
เทศกาลคริสต์มาส
<laughs>
เทศกาลแห่งความรักวันที่พระเจ้า
อ
ทรงมาบังเกิดเพื่อืไถ่เรา
มเออ
ทั้งหลาย
เออ
สวยงามวันนี้ปีนี้มีหิมะนะต้นคริสต์มาสแล้วก็
มีหิมะ
ดาวสวยเห็นไหมดาว
ดาวดาวบนฟ้าบอกให้ดาว
ดาว
ดาวแสง
บนฟ้าไม่มีค่ะ
แสงไฟสิ <laughs> ดาวแสงไฟ
มีแต่ดาวแสงไฟ
อ๋อ
happy ทุกๆคน everybody
อืมพุ่นน่ะ
ชมความงามที่พระเจ้าจัดเตรียมให้
<laughs> สาวสวยนะจ้ะเด้อนางแบบเด้อเนี่ย
สวัสดีค่ะ หมดเวลาแล้วยังเอ่ย
เออ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> สวยสวยจ้า น้องสาวเพิ่นสวยเสมอ
โอเค ค่ะ
มาเบิ่งไฟนะจ้าเด้อไฟ ไฟคริสต์มาสสวยงามค่ะ สวยงามอีหลีจ้า
สวยค่ะสวยหนาว
อันนี้ไม่ได้ยังอะนะ
อันนี้มันเขาไอ้มาจัดไอ้เต้นไอ้ Weihnachtsmarkt คือ
เด้
เทศกาลคริสต์มาสเขาสิมาขายของ
อ๋อ โอหิมะกระแปนเขาเลยเขียนติ
จ้าผู้บ่าวผู้สาวเขามาเขียนสลักรูปหัวใจแต่ว่าหัวใจก็สลายหัวใจความรักบ่คงทน
<laughs>
นอกจากความรักของพระเจ้าพระเยซูเท่านั้นที่คงทน
เอ
ให้กับมนุษย์ทุกผู้ทุกคน
อ อื
จ้า
ม คุณนะหนาวบ่
บ่หนาวจ้าใส่แจ็คเก็ตไปเที่ยวคริสต์มาสมา
เออ
แล้วก็ต้องมา
บ่หนาว เพียต้นนั่นนี่เพียฟ้าดมีหิมะพุ่นนะหิมะขัง
สวยมากเลยหวานเย็น ได้น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยมานี่สุดยอดเลย สวยเทน้ำใส่หวานเย็น น่ากิน น่ากล้ากิน
<laughs> อาลำบานเทใส่กินเลยบ่
จ้าเอาน้ำหวานมานี่
โอ
เป็นแบบว่าไอติมแท่งได้เลยนี่คันเอาน้ำหวานมาเทราดนี่
้ <laughs> เป็นไอติมได้เลย
อือฮึโอเคจ้า
เออ มันสะอาดดีเนาะใส่อัน
อืม
ใส่น้ำหวานก็กินได้เลย
โอเค มันโปรยมาจากฟ้ามันก็สิสะอาดแต่ว่ามันสิมาขังสิหนูบ่รู้ว่ามันสิมี อิหยังละอองอิหยังบ่รู้ว่าสิกินได้บ่เด้อแต่ว่า เนาะคิดถึง ทุกคนที่อยู่เมืองไทย ให้
<laughs> สวยสวยสวยอ่ะโยนอีก โอ้
สองสาวสองสาวสู้หิมะ
เล่นหิมะละเด้อ ว้า เต็มบ่เต็มหัวบ่
บ่เป็นหยังจ้ะ
ขาวหมดแล้ว
เอามาแล้ว
ขาวหมดแล้วเสื้อขาวหมดแล้ว เสื้อขาวหมดแล้วเสื้อสีดำ
มวนมวนจ้ะมวนมวนสาวไทยอยู่ไกลบ้านก็ happy ลันล้ามีความสุข
นะ
จ้ะ
แสงไฟเดี๋ยวเบิ่งแสงไฟกันนะ
อืม
พี่แสงไฟอ่ะ
สวยงาม
แสงไฟสวยจ้า คุณนะ ประดับประดาเนาะจ้าเนาะ แสงไฟประดับประดาคริสต์มาส นะ เดิน
ที่มาโดนเดี๋ยวก็ต้องได้พ่อ3 นาทีเดียว
บัว
ดูมื้อนี้วันอาทิตย์จ้าร้านปิดทุกร้านเลยที่เขามาออก เขาสิมีจัดถึงพุ่นละก่อนคริสต์มาสอยู่เขาเปิดเดี๋ยวมันสิเป็นซุ้มขายไอ้ ขายของที่ระลึกมั่งขายขนมปังขายชีส แล้วก็ ช่วงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยที่พอหันไปทางพุ่นมันสิเป็นเวที
อ๋ออันนี้เวทีของนักร้องแม่นบ่
ดนตรีเขาสิเล่น คอนเสิร์ตจ้ะเขาสิเล่นไอ้ดนตรีสด
เออ เวทีของนักร้อง
วันศุกร์กับวันเสาร์จ้ะแต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เขาบ่ให้เสียงดัง ก็เลยหยุด
วันอาทิตย์เขาบ่ได้อัน
จ้ะ
มีแต่มื้อวานนี่นักร้องมีมื้อวานนี่เออ
จ้ะ เสียงอย่างดังเลย
แสงไฟสวยบ่จ้า แสงไฟสวยจ้า
อันนี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้า ถึงเราสิอยู่เราบ่ได้อยู่ในจังหวัด
อุ้ย
แต่ว่าเรามีห้างเดะนี่เห็นบ่ห้าง
<laughs> ลื่นลื่นลื่น
สรรพสินค้ามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
ได้ยินบ่น้อเสียงผู้สาวเนี่ย
บ่เป็นหยังจ้าถึงสิบ่ได้ยินเสียงก็ เห็นหน้าก็นี่ก็หายคิดถึงได้พู้นนะ <laughs> บ่ได้ละคิดถึง
<laughs> แสงไฟสวยสวยจ้าสวย
จ้า สวยมากเลยดูดู
แสงไฟประดับประ